สวัสดีครับวันนี้จะมาปั่นช่องแชทนะครับและนี่คือคอนเทนต์ที่กำหนดอะไรไม่ได้เอาอีกเยอะ
อิ่มเลย เมื่อกี้กลิ่นเลยนะคะเมื่อกี้
โอ้ต้องยินดีกับการฉลองครบร้อย sub ด้วยใช่ไหมเนี่ย ใช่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 
สำเนียงอีสานเลยนะเมื่อกี้
แป๊บนึงนะ
ไม่รู้อ่ะเพื่อนฮานะบอกว่าฮานะสำเนียงคนใต้
อ๋อนี่นี่
แต่ไม่รู้ว่าจริงไหม เพราะว่าก็ส่วนตัวก็ชื่อจริงของฮานะก็เป็นชื่อของคนใต้กันอยู่แล้ว แต่จริงๆฮานะเป็นคนภาคกลางเนาะอืม ไม่ใช่คน
อืมอืมเหมือนกันเหมือนกัน
เอ่อพวกภาคเหนือภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยหรอกอืม ไอติมดูดสักแท่งไหมฮะ <laughs> สวัสดีครับ
เมื่อกี้ใครเพิ่งพูดอะไรไปอ๋อ
มาใหม่ครับ สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีนะคะ มาใหม่ก็
ปั่นยังแชท
ยินดีที่ได้รู้จักเนาะ คุณชื่ออะไรครับ อ่า เดี๋ยวขอแนะนำตัวเลยเนาะ อ่า ชื่อฮานะค่ะอ่า ชื่อจริงชื่อฮานะบาระ
โอ้
หรือจะเรียกว่าบาระก็ได้ หรือจะเรียกฮานะก็ได้สองอย่างนี้ อืม
<laughs>
H A N A ฮานะ แล้วก็ B A R A บาระ
อืมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
ฮานะแปลว่าดอกไม้ บาระแปลว่ากุหลาบ จำสลับกันหรือเปล่า อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว <laughs> ฮานะน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ อ่ะ แล้วก็ อายุของฮานะประมาณสี่พันปีค่ะ
ไหนดูดิอ๋อ โอเคโอเคโอเค
อืม แล้วก็เป็นยมทูตนะคะอืม
กดก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่แต่อ๋อนี่
ฮานะบากะ <laughs> ผมชอบฟังเสียงของฮานะเหรอคะ
ไม่ใช่ละ
แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่แบบว่าอยู่ดีๆมันจะเป็นเสียงระเบิดนะ <laughs> บางครั้งมันก็จะเป็นเสียงปื๊ดนะ
ปั่นวะ
ระวังไว้ แนะนำไม่ให้ใส่หูฟังนะคะ เวลาแบบว่าฟังช่องนี้ อืม ช่วงเสียงแหบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าช่วงที่เสียงกลับมาเป็นปกติก็จะกลายเป็นเสียงแบบใหญ่ๆหน่อย อ่า ไลฟ์มากี่ชั่วโมงแล้วหรอ เพิ่งไลฟ์เมื่อกี้เลย <laughs> ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยค่ะ
ยังยังยัง
อ่า อืม เงียบเงียบสวัสดีค่ะ
อยู่ดีๆทำงี้เลย ว่าปั่นช่องแชทอยู่ดีๆทำงี้เลยครับ
คุณอากิระเออ <laughs> สวัสดีนะคะช่วงนี้คนดูก็เยอะเลย
อยู่ดีๆทำงี้
ถ้าเหนื่อยก็พัก ถ้าเหนื่อยก็พักได้นะ พักจะร้อม อ๋อ พักนี้จะร้อม
อ่านอ่านเถอะ
อ๋อ พักนี้จะร้อนเหรอ อ๋อ หนูขึ้น
ไม่ใช่ เอาเรียบร้อย
ยี่สิบสอง ชั่วโมงเดี๋ยว
โอเคครับ
<laughs> โอ้โห โอ้โห เกินไปนะคะนี่ ยี่สิบสอง ชั่วโมงเลยเหรอ
อันนี้เกี่ยวกับอะไรนะ
นาเพิ่งไลฟ์มา สิบห้า นาทีเองคุณ
เอ้ย
<laughs> อ่ะ เดี๋ยว อ่า ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อ่า
อืม
อย่าลืม เอ่อ กดซับด้วยเนาะ อืม ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆมาดูเป็นเพื่อนกัน
เนี่ยเนี่ย
แชร์ให้ปู่ย่าตายายค่ะ ช่วงนี้โนคำหยาบแน่นอน เนาะ อืม อ่ะ เดี๋ยวฮานะขอแชร์คลิป อ่า หรือไลฟ์ของฮานะ
โอ้ย
ลงในทวิตก่อนเนาะ อ่า ส่วนใครที่อยากติดตามฮานะพวกทวิตหรือว่าอยากเข้า
อ่าครับ เรียบร้อยครับ
Discord ของแบบว่า Discord เอฟ ซี ของฮานะเนาะ
เกมเนี้ยคนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเล่นกันหรือว่าอะไรไม่ไม่คนส่วนใหญ่ก็เล่นแต่
เดี๋ยวฮานะจะ ปักไว้ทีหลัง
VTuber เขาไม่ค่อยเล่น เน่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 
ฮะเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอเสียงพัดลมอัดไมค์หน่อยครับ
โอ้
โอ้ ประเด็นคือพัดลมไม่ได้อยู่ในห้องอะสิฮานะใช้แอร์อะ
ไปเรื่อย โอ้กดกระบะ
จะเอาไมค์ไปจ่อแอร์ก็ไม่ได้สิ ฮานะเคยเล่นเกม Super Sus หรือเปล่าครับ เคยได้ยินนะคะ เคยได้ยินได้ยินเลยแหละแบบว่ามันจะเป็นเอ่อ
แต่น่าจะไม่เคยเล่น
เกมอะไรนะ เคยเคยเล่นอยู่นะเออ
อ้าวเหรอเคยเล่น
จำไม่ได้ละเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อน เออเดี๋ยวคิดก่อนนะ เออ มันคือเกมอะไรเหรอ เดี๋ยวนะ
เคยเล่นจริงหรือเปล่าเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อที่อ๋ออ๋อจำได้แล้วจำได้ที่แบบว่ามันเป็นเอ่อแนวคล้ายๆ Among Us ป่ะอืม แปดคนแล้วอ๋อดีใจมากเลยเนาะตั้งแต่ยอดดูขึ้นหนึ่งร้อยคนน่ะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะมีคนดูแล้วดีใจมากเลยค่ะคิดคิดคิด
ใช่ใช่ ใช่ อืม
<laughs> ค่ะสวัสดีคนดูนะคะ <coughs> เออโอเคกลับมาแล้วค่ะ
อืมอืม
ช่วงนี้ก็คนดูก็เริ่มขึ้นมา
อืมอืม
อ่า บ่อยๆแล้วเนาะอืม อ่าใครที่อยากสนับสนุนฮานะก็สามารถ donate มาได้นะคะ ลิงก์ donate อยู่ใต้คำอธิบายเลยเนาะอืม เอ่อฮานะจะขอแชร์ไลฟ์ของฮานะลง Twitter ก่อนเนาะอืมเผื่อจะได้มีคนมาดูบ้าง
เล่นแหละ
ในเกม
เล่นแหละ เริ่มเล่นไปเรื่อย
มีนักสะกดจิตด้วยนะ ผมชอบเล่นใช้บัตรนักสะกดจิต อืม ฮานะก็เคยเล่นอยู่เนาะเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอแชร์คลิปก่อน เคยเล่นอยู่เนาะก็ก็แบบว่าเออช่วงเมื่อก่อนก็จะเล่นพวก Among Us ก็คือเล่นสักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้ติดมาก เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่แบบว่าชอบเกมแนวแบบว่า
เล่นแหละ
แบบว่าแบบยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเนาะอืมแล้วก็ชอบเกมแนวแบบว่า Open World อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอมาเล่นแบบว่าพวกแบบอ่าแนวแบบ อ่าประมาณเนี้ยก็แบบไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่แต่ก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นแต่สนุกดีถ้าเล่นกับเพื่อนเยอะๆนักสะกดจิตก็มีหัวใจแต่ต้องทำยังไงถึงจะได้ใจฮานะ อุ๊ย อุ๊ย
เล่นอย่างนี้เหรอ
ค่ะอยากได้ใจฮานะเหรอคะ อืมคงจะยากนะคะเนี่ย
เออซูเปอร์ซัตมันเกี่ยวอะไรกับอ๋อเนี่ย
อืม ยากหน่อยเนาะ
เล่นยังไงอะไรเนี่ย
แต่ ก็มีทางเดียวนะคะก็คือ donate มา <laughs> ต้อง donate มาค่ะถึงจะได้ใจฮานะไปเนาะ
โอ้ เรียบร้อย
เออเออ
<laughs>
อ่าไหนดูสิ
ไม่ไม่นะ เฮ้ย
ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงแบบว่า
เออใช่ใช่
คนอื่นเข้ามาในอ่าพวกแบบไลฟ์บ้างเพราะว่าข้างบ้านของฮานะแบบว่าเพื่อนบ้านเขาอาจจะแบบ
อืมอืม
จัดพวกเอ่อปาตงปาร์ตี้กันค่ะวันนี้ ทำไมได้แค่มุกแต่ยังไม่ได้เขาหรอก <laughs> ใครจีบฮานะของพวกเรา <laughs> โอ้ย
ชอบ
โอ้ย โอ้ย
เออใช่รักสะกดจิตมันฝ่ายกลางนี่หว่า
ฮานะก็เป็นของทุกคนอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกเนาะ <laughs> อ่า ไม่ต้องห่วงหรอกนะครับ
เอ้ย
อืม สีม่วงผมก็ชอบเหมือนกันครับ ผมชอบเล่นฝ่ายกลางอืม
เออใช่ใช่
ฮานานี่รักสีม่วงเลย ทั้งใจเลยเนาะ อืม เกิดมาก็เมื่อก่อนนะชอบสีเขียว แต่เดี๋ยวนี้ก็อ่า
เออเหมือนกันอ้าว
เขาเขาเรียกว่าไงดี ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปแหละเนาะแบบว่าจิตใจหรือว่าความคิดของทุกคนก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วย อืมฮานะก็เลยแบบว่าอยู่ดีก็แบบเฮ้ยรักสีม่วงเพราะว่าแบบเป็นสีที่แบบมันดูร้ายแต่มันก็น่ารักอะ <laughs> เป็นได้แค่กลางแต่คนรักไม่ได้หรอกแต่เป็นคนรักไม่ได้หรอกอุ๊ย <laughs> เจ็บนะว่าไป
ใช่
เออเอออย่าเพิ่งแทงใจดำกันนะคะเนี่ยใจเย็นๆทุกคนได้ดูคลิปปอกแอปเปิลของฮานะยังคะ
เล่นแหละ
คืออ่าที่มาของคลิปนั้นตลกมากเลยนะ เออ ในเกมมีนักวานักวางเพลิงด้วย ถ้าเคยเล่นน่าจะจำได้ อืมฮานะให้เรียกว่าไงดีเขาบอกว่าเล่นเล่นนิดหน่อยนิดหน่อยแบบว่าสักประมาณห้าตา สีม่วงว่าสวยแล้ว แต่ถ้าฉี่ม่วงก็รู้ๆกันอยู่ <laughs> อุ๊ยเฮ้ยคุณก็พูดจริงนะเนี่ย เอ้ย อันนี้ก็จี้ใจดำนะคะ เออ แต่ขอปรับให้แชทมันเล็กหน่อย
เล่นละ เริ่มเริ่มเล่น
ชื่อแต่ละคนนี่ก็ขยันตั้งกันจริงๆนะคะแต่ยาวมากมาก ยาวไม่ไหวเลยอ่ะ อืม นักวางเพลิงชอบทำให้ไหม แต่คนที่ทำให้หัวใจหวั่นไหวก็คือฮานะ <laughs> คือแล้วเนี่ย
อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยเสียงหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาแล้ว ไปยังเมื่อกี้บ่นน้องชายอยู่เข้ามาไม่ถูกเวลาเลย ก็รู้อยู่ว่าคนเขากำลังหาเงินอยู่ เฮ้ย แป๊บนะไปเปลี่ยนชื่อก็ได้ เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวฮานะจำไม่ได้ ช่วงนี้ยิ่งแบบว่าลืมลืมอยู่
ถามไปเรื่อยอ๋อนี่ไงเราป้วนเราป้วนทุก
ยิ่งแบบว่าลืมลืมอยู่ว่า เอ่ออะไรเป็นไรบ้าง เออเนาะ บอกว่าเป็นคนหลงลืมลืมลืมอยู่แล้วอะนะคะ
อะไร ใช่เหรอเรียบร้อย
อ่ะ อืมอ๋อสวัสดีคนดูนะคะโอ้ขึ้นแปดคนแล้วเนาะอืมเฮ้ยว่าไป ของจริงคำคม เออ
<laughs>
เมื่อกี้ฮานาเขินใช่ไหมคะไม่ได้เห็นไม่ได้เขินเลยเมื่อกี้ไม่ได้เขิน ไม่ได้เขินค่ะเมื่อกี้บอกว่าน้องชายเข้ามาผิดเวลา อ่ะอ่ะมาแล้วมาแล้วฮัลโหลเออนี่แหละเออค่อยสั้นขึ้นหน่อยมันต้องเป็นอย่างนี้ฮะจะได้ขยายให้
<coughs> นี่ป่วนช่องแชทโพไหมเนี่ย ป่วนช่องแชทโพอยู่ไหมเนี่ย
เออ บางครั้งมันก็ยาวเกิน มันยาวเกินไปอ่ะเออ อันนี้อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวมาหนึ่งนะ เออ มันต้องอย่างนี้ เออ ปฏิโท
ทำอะไรวะเนี่ยอ๋อปั่นไงเราปั่นช่องแชทอยู่นะครับตอนนี้
ประมาณนี้ เออมันต้องชื่อประมาณนี้นะคะ ถ้าตั้งยาวเกินไปยามันก็จะเลยขอบกรอบของคณะแล้ว เออ เปลี่ยนเสร็จแล้วอ๋อใช่ดีใจด้วยครับ
เปลี่ยนชื่ออะไรไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้
อืมโอ๊ยปวดหลัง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 โอ๊ยปวดหลัง
เอ้ย <coughs>
อะไรเนี่ยนะไปเปลี่ยนชื่อก่อนนะ แค่นั้นก็สั้นแล้ว
เปลี่ยนชื่อไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรนะเพื่อนโทรมา เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนโทรมา ติดเกมก็ยังลบได้แต่ติดใจฮานะจะลบยังไง <laughs> อุ๊ยเดี๋ยวพอก่อนใจเย็นก่อน หัวใจฮานะฟูแล้วเนี่ยใจเย็นๆก่อนค่ะ อุ๊ยเขินแล้วนะ ของผมยาวอยู่นะไปถึงเล็บหรออืมเข้าใจอยู่
ก็ก็ปั่นนิดหน่อยครับปั่นเฉยๆนิดนิดหน่อยหน่อยๆ
ไปเถอะนะ โทรมาทำไมคนเขากำลังทำงานอยู่ ไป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 เขาทำงานอยู่อย่ามายุ่งโอเคเรียบร้อยไล่กลับมาแล้วค่ะ ไล่ไปแล้ว
ใช่เหรอใช่ใช่
ไล่
ป่วนป่วนช่องแชทเหมือนเดิม
ไล่แบบไล่ง่ายๆเลยอ่ะ เออ
ทำเป็นโจ๊กเกอร์ไปได้
โอ๊ยโอ้ทุกคนคะสำหรับใครที่แบบว่ากำลังติดตามฮานะอยู่ อย่าลืมไปติดตามโมเดลใหม่นะคะอืมเปลี่ยนชื่อไม่เป็นลองถามคนอื่นดูฮานะก็เปลี่ยนไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> อ่าคนที่ติดตามฮานะอยู่อย่าลืมไปติดตามนะคะแบบพวกโมเดลใหม่ของฮานะกำลังจะมาแล้ว อืม ไปตัดผมก่อนดีกว่า เอาจริงปะเนี่ย ไปจริงปะเนี่ยเฮ้ย จริงปะเนี่ย
เอ้ย
ไปจริงปะเนี่ยเอ้ยอย่าไปนะคะใจเย็นๆ ไปแล้วนะเอาไปอีกคนแล้ว
อย่าพึ่งนะ
เออ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออเดี๋ยวไปกันไวจริงๆ เปิดไลฟ์มาไม่ถึงชั่วโมงเลย ต้องไปเรียนฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคำทำนายก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เขามีเรียนกะดึกแล้วเหรอ
คำทำนาย
ผมไม่เปลี่ยนชื่อครับ อะไรอ่ะ อ๋อ ผมไม่เปลี่ยนชื่อครับ แล้วก็ไม่เปลี่ยนใจด้วย อุ๊ย <laughs> อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใครก็ได้ช่วยฮานะด้วย เออแต่ถ้าเกิดอยากขโมยใจฮานะล่ะคะเนี่ย อยากอยากขโมยจริงๆใช่ไหมคะเนี่ยฮะ อยากอยากใช่ไหม คงอยากขโมยหรอกใช่ไหม ถ้าอยากขโมยอ่ะ กดไปตรงใต้คำอธิบายเลยคะ แล้วก็จะมีลิงก์กดลงไป แล้วก็โอนมาสักร้อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวฮานะจะ อ่าฮานะจะแบบว่า
เดี๋ยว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 
ตอบรับเลย ตอบรับ เอ่อ
อืม
ตอบรับเอ่อเสียงหัวใจของคุณแน่นอนเออ
คำทำนายคำทำนายครับ ไหน
ไม่อะผมจะอยู่กับฮานะทุกที่ทุกเวลา เอ้ยขอบคุณค่ะ
อย่าพึ่ง
ผมทำนายว่าฮานะจังจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น อืม เหมือนอ่า
คำทำนาย
ทางบ้านฮานะก็ support เรื่องนี้เหมือนกัน ก็ในอนาคตมันก็ต้องมีกันอยู่แล้วแหละเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่แต่เพิ่มเร็วๆนี้แหละ
นี่ อุ๊ยผู้ติดเป็นผู้ติดตามใหม่ที่น่ารักมากเลยนะคะเนี่ยอืม <laughs> อ่าเดี๋ยวฮานะขออ่าดูอ่าไออะไรไม่รู้เนี่ยฮานะกำลังจะไปดูหนังวันศุกร์นี้ก็เลยอาจจะไม่ได้มาไลฟ์ด้วยเนาะอืม
อันเน่ทฤษฎีก็มาจากไหนเนี่ย
วันศุกร์นี้ฮานะเอ่อไปดูหนังเรื่องไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวจะถือว่าเป็นการ spoil เนาะอืม
ทฤษฎีมาจากไหนวะเนี่ย
แต่เขาบอกเขาจะหามาเป็นสปอนเซอร์แต่เขาไม่ได้จ่าย
ครับทฤษฎี
เวลาเป็นเพียงเส้นตรงแต่ความรักจะมั่นคงว่าอยู่กับฮานะอ้าย เฮ้ยคุณ คุณรู้ไหมแถวเนี้ย ระวังระวัง
ปวดช่องฉันกลับ
ระวังนะ
กลับช่องเดิม
ระวังผู้ติดตามพนักกัดนะระวังระวัง
กลับกลับช่องเดิมไป
ถ้าจีบก็เบาๆหน่อยเดี๋ยวเขาแบบว่าเดี๋ยวเขาหวง
ไปผู้ติดตามเรามากกว่า กลัวทำไมผู้ติดตามเรามากกว่าเฮ้ย
<laughs> โม้หรือเปล่าจะ
เดี๋ยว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 
เปล่าว่าจะไปดูหนังพูดจริงจะไปดูหนังเรื่องเออเป็นเป็นผีเรื่องผี
กลัวทำไมผู้ติดตามเรามากกว่าไม่ใช่เออนั่นแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่เชิงผีแบบว่าช่วงแรกๆมันก็จะแบบว่า
แล้วครับจบรายการเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็วนะครับ
เป็นเป็นผีเลยเป็นเลยแบบว่าแบบว่าผีมาเป็นเป็นหนังผีเออช่วงกลางๆก็จะตลกตลกแต่ช่วงหลังๆมันจะเศร้าเออ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ของช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
ในอนาคตพี่ฮานะจะหนึ่งแสน sub เออ ก็อยากให้เป็นอย่างนั้น